สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดมินรถนะคะ วันนี้แอดมินรถพามาชมรถอยู่ที่สาขาสุขเกษมนะคะ ลูกค้าอยู่ตรงข้ามกับตชดนะคะอ่าสาขานี้ก็จะมีรถคอกรถตู้ทึบจอดเยอะหน่อยนะคะอ่าถ้าใครที่กำลังมองหารถคอกหรือรถตู้ทึบไว้ใช้งานไว้วิ่งงานก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะ เดี๋ยววันนี้อ่ะรถคอกเอาไว้ก่อน วันนี้แอดมินรถมีรถเก๋งครอบครัวขนาดเล็กนะคะ ซึ่งอ่าราคาก็ไม่แพงมาให้ชมอีกหนึ่งคันนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นรถคันนี้เลยนะคะ Toyota Avanza นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ลูกค้ามาในโฉมสีดำนะคะ สวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ สีนี้เป็นสีแท้สีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ไม่ได้เคยทำสีนะคะ และที่สำคัญคือรถของเราไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอย่างแน่นอนนะคะพลิกคว่ำนะคะ น้ำท่วมไฟไหม้ตัวนี้ไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ แอดมินการันตีได้เลยนะคะ เรื่องคุณภาพนี่เต็มร้อยกันเลยทีเดียวนะคะ น้องๆป้ายแดงเลยนะคะอ่าแค่ผ่านการใช้งานมานิดหน่อยแค่นั้นเองนะคะ ตามนี้เลยนะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ รอบคันคันนี้ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะคะ เริ่มจากตัวอ่าคอนโซลด้านหน้านะคะ ตัวนี้ในส่วนของกระจังหน้านะคะเขาก็ออกแบบมาได้สวยกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าก็จะมีกระจังหน้าสีเงินให้นะคะ และก็ด้านล่างก็จะเป็นสีดำนะคะ ในตัวของโลโก้ตัวนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ในส่วนของด้านหน้าก็มีความสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ อ่า มาดูของในส่วนล้อแม็กนะคะ ตัวนี้แม็กนะคะ แม็กตัวนี้ก็เป็นแม็กแท้แม็กเดิมของ Toyota เลยนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กตรงรุ่นของ Avanza เลยนะคะ และในตัวยางนะคะ ยางทั้งสี่เส้นตัวนี้เราจะเช็คสภาพให้นะคะ ก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้านะคะ หากยางสึกล้อหรือปีเก่าจนเกินไปตัวนี้เราก็ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเช็คให้อีกทีนึงเนาะก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้านะคะะขยับมาอีกนะคะ ตัวนี้ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวก็จะมีไฟเลี้ยวติดอยู่กับปลายกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เพิ่มความสปอร์ตไปอีกนะคะ และในตัวของ ประตูนะคะ ประตูทั้งสี่บานตัวนี้ก็จะติดกันสาดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กันสาดตรงรุ่นนะคะ ลูกค้าอ่าตามนี้เลยนะคะ อ่า Avanza เนาะตามนี้เลยนะคะ และในตัวจับเปิดประตูอ่าที่จับ ที่จับเปิดประตูนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ และด้านฝั่งประตูคนขับนะคะ จะมี ที่เสียบกุญแจปลดล็อก หรือล็อกประตูให้ด้วยนะคะ ตามนี้เลยนะ สวยๆกันเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวขนาดเล็กไว้ใช้งานก็เข้ามาดูกันได้นะคะ อ่ะ ในตัวของด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะมีตัวสปอยเลอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ อ่า มีสปอยเลอร์เล็กๆให้นะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สาม และด้านบนตัวนี้นะคะ ก็ อ่า ใส่ครีบฉลามให้ด้วยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ ติดครีบฉลามให้ด้วยนะ และก็ด้านท้ายในตัวของไฟท้ายตัวนี้ก็สวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ ออกแบบมาได้เข้ากับตัวรถเลยนะคะ อ่ารถรุ่นนี้ก็ถือว่าประหยัดนะคะ ลูกค้า เป็นรถครอบครัวขนาดเล็กนะคะ บรรจุได้เยอะนะคะ นี่จะบรรทุกคนหรือบรรทุกสิ่งของก็ได้นะคะ เบาะด้านหลังสามารถพับเก็บได้นะคะ ถ้าจะให้อ่า ห้องโดยสารห้องเก็บของด้านหลังกว้างมากยิ่งขึ้นก็สามารถพับเบาะได้นะคะ ก็เก็บของได้เยอะพอสมควรนะคะ ในส่วนของล้ออะไหล่ชุดแม่แรงตัวนี้เราก็มีให้ครบนะคะ ลูกค้าอ่าเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันนะคะ อ่าในตัวของด้านในก็กว้างกันเลยทีเดียวนะคะ ที่นั่งก็จะมีสามระดับนะคะสามช่องนะคะสามส่วนนะคะ ก็จะมีส่วนแรกคือส่วนด้านหน้าด้านกลางนะคะ และก็ด้านหลังนะคะ ในตัวของด้านหลังอย่างที่บอกนะคะ สามารถพับเก็บได้นะคะ และตรงกลางก็พับเก็บได้เช่นกันนะคะ อ่ะตามนี้เลยนะ ก็ เพิ่มความกว้างให้ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ และในตัวของเบาะนะคะ เบาะ ทั้งหมดในตัวรถตัวนี้นะคะ ก็เป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้าเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ตกแต่งลวดลายด้วย อ่าลายสีแดงตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ในตัวของเบาะในตัวพนักพิงของเบาะทุกตัวนะคะ มีความระบายอากาศได้ดีนะคะอ่าตัวนี้นะคะ อ่าตัวนี้ อ่าตัวพักศีรษะนะคะ สามารถปรับระดับได้นะคะ ยกขึ้นได้นะคะ หรือจะถอดออกมาก็ได้นะคะ ในส่วนนี้นะ อ่า อ่าเก็บลงก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันบ้างนะคะ ในตัวของด้านหน้านะคะ ก็ ออกแบบดีไซน์มาได้สวยนะคะ สมกับอ่าเป็นรถครอบครัว แบรนด์หลักนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆกันเลยนะคะอ่าเริ่มจากประตูด้านข้างคนขับนะคะ เช่นเคยนะคะ ก็จะมีตัวปรับระดับของกระจกทั้งสี่บานนะคะ ตัวล็อกประตูเอ่ยตัวล็อกกระจกนะคะ ตัวนี้ ตามนี้เลยนะคะ สามารถกดใช้งานได้ปกตินะคะ อ่า แล้วก็ขยับเข้ามานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับระดับกระจกมองข้างนะคะ ลูกค้าปรับสามารถปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาได้จากตรงนี้เลยนะคะ ปรับขึ้นปรับลงซ้ายขวาได้จากตรงนี้นะคะอ่าแล้วก็ในตัวของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้าเป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ มีปุ่มโหมดต่างๆนะคะ เพิ่มลดเสียงได้จากตรงนี้เลยนะคะ โหมดเราก็สามารถกดได้จากตรงนี้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปเปิดอ่าไปกดที่หน้าจอสัมผัสตัวนั้นนะคะ แล้วก็ในตัวของอ่าหน้าจอแสดงผลตัวนี้นะคะ ก็เช่นเคยนะคะ ก็จะแบ่งโซนออกมานะคะ ก็คือจะมีตัววัดรอบวัดความเร็วและบ่งบอกสถานะของเครื่องยนต์ต่างๆนะคะ ในส่วนนี้อ่าก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในตัวนี้ถ้าลูกอ่าถ้ารถมีปัญหาในการใช้งานนะคะ ส่วนใดส่วนหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะแจ้งเตือน ก็จะสามารถช่วยเซฟการเกิดอุบัติเหตุให้กับผู้โดยสารได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เวลาขับรถก็อ่าโปรดสังเกตตรงนี้เรื่อยๆนะคะ ลูกค้า ว่ามีสัญลักษณ์อะไรขึ้นเนาะอ่าและในตัวของคอนโซลตรงกลางนะคะอ่าด้านบนแอร์ก็ออกแบบมาเป็นแอร์คู่นะคะ มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ และก็ในตัวของอ่าเครื่องเล่นนะคะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าสามารถกดจากตรงนี้อ่าตามนี้เลยนะคะ ก็จะมีโหมดต่างๆนะคะ สามารถเลือกกันได้นะคะ และในส่วนของเครื่องเล่นนะคะ เครื่องเล่นตัวนี้ก็เป็นแบบระบบสัมผัสนะคะ ลูกค้าสามารถเปิดใช้งานได้ปกตินะคะ โหมดต่างๆ ก็สามารถกดได้ตามนี้เลยนะคะ อาจจะเป็นหน้าหลักนะคะ หรือตั้งค่าหรือเสียงตรงนี้ก็สามารถกดได้เลยนะคะ และในตัวขยับลงมา ตัวนี้จะเป็นไฟฉุกเฉินอ่าตัวไฟฉุกเฉินนี้สามารถกดใช้งานได้ปกตินะคะ ไฟอ่าด้านท้ายออกปกตินะคะ ในส่วนไหนที่อ่าเสื่อมหรือสึกหรอตัวนี้เราเช็คให้ใหม่หมดนะคะ ลูกค้า และในส่วนของแอร์นะคะแอร์ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าเย็นฉ่ำมากนะคะคันนี้อ่าเราสามารถปรับอุณหภูมิปรับระดับของพัดลมนะคะ ความแรงของพัดลมความเย็นได้จากตรงนี้ได้เลยนะคะอ่าใช้งานได้ปกติทุกตัวนะคะ และแอร์ก็ออกเย็นปกตินะคะอ่าขยับลงมาด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็จะมีที่เสียบชาร์จไฟให้นะคะหนึ่งช่องนะคะอ่าลืมบอกไปคันนี้มีที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ และ ยู เอส บี ให้ด้วยนะคะ มันจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะ ถ้าไม่สังเกตเราก็ไม่รู้เนาะอ่าเปิดออกมาก็จะเป็นตามนี้เลยนะคะ ก็ตัวนี้ก็เสียบใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้า คันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะอ่าเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ เกียร์ยังใช้งานได้ปกตินะคะ กระปุกเกียร์เราไม่ได้มีปัญหานะคะ ลูกค้า ตามนี้นะ โอเค เบรกก็ยังเป็นเบรกมือแบบ อ่า ธรรมดาอยู่นะคะ ซึ่งใช้มือดึงปกตินะคะ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับรถครอบครัวขนาดเล็กคันนี้ ใครที่กำลังมองหา รถครอบครัวไว้ใช้งานอยู่ คันนี้แอดมินก็ขอนำเสนอเลยนะคะ ซึ่งราคาก็ไม่แพงนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เป็นรถครอบครัวขนาดเล็กแบรนด์หลักนะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ลูกค้า ราคาก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ในส่วนของค่างวดนะคะ ตัวนี้หรือลูกค้าทำอาชีพอะไรจะออกได้ไหมอะไรไหมปรึกษาได้นะคะ เรามีทีมแอดมินและทีมเซลล์คอยให้คำแนะนำและคำปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ของแถมอื่นๆอีกมากมายนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษต่างๆ ตัวนี้ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ และรถของเราทุกคันไม่แท้ไม่มีกออย่างแน่นอนนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยววันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะหารถ ใหม่ๆ เข้ามาให้ลูกค้าได้รับชมกันอีกนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลากันก่อนนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย